ชื่อสุวิภาปลอดภัยค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
อ่าเคยทำแท้งสองครั้งนะคะ
เคยทำแท้งสองคน
ใช่ค่ะ
กุมารหนึ่งองค์ แล้วปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
เรื่องงานเรื่องการเงินแล้วก็สุขภาพค่ะ
การงานติดขัดการเงินก็ติดด้วยสุขภาพเป็นยังไง
จะชอบปวดข้ออยู่ๆก็ปวดแล้วบางทีก็นึกจะหายก็หาย แล้วก็จะชอบ
ปวดข้อ
ใช่ค่ะ ข้อเท้า
โดยไม่มีเหตุผล ปวดแล้วเจ็บทรมานไหม ปวดประจำ
บางทีมันก็ปวดวันสองวันแล้วมันก็หายค่ะ แล้วก็อีกสักพักก็ เดี๋ยวก็ปวดอีก
ปวดหัวด้วย
ค่ะ
ท่านเทวดาเด็กสองคนกับกุมารหนึ่งองค์ยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ยบอกได้เลยนั่นแหละนะไม่ได้ไปไหนล่ะครับก็ติดตัวหนาแหละท่านแล
และทำให้ปวดขาปวดแข้งปวดหัวปวดข้อหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ต้องสงสัยเลยนั่นแหละนะหากอยู่ในตัวนั่นแหละครับคงไม่มีใครหรอกนะแหละท่านแล
ทุกวันนี้ยังอยู่ในตัวอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อยู่ในตัว
เขาไม่ได้ไปไหนเลยแม่ลูกกันนั่นแหละนะจะไปไหนล่ะครับหนูเองนะก็ไปไม่ได้แล
เอาละ อยากให้ไปเกิดหรือเปล่า
อยากค่ะ
พร้อมจะให้ไปเกิดเลย
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละหนอกุมารอีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีกสิบวันนั่นแหละเออ
สี่สิบวันพร้อมเมื่อไหร่
ต้นเดือนหน้าค่ะ
ต้นเดือนกรกฎา
น่าจะมาพร้อมน้องเนี่ยค่ะ
มาพร้อมกันกับน้องเมื่อกี้ครับ
ฮะ
มาพร้อมกันกับน้องเมื่อกี้
มาคนนี้เหรอเขา
ครับ มาพร้อมกัน
พวกนี้เหรอ
ครับ
อ้าว ถ้าอะไรไม่ติดขัดจะมาเร็วกว่านั้น
ใช่ค่ะ
อ้าวห้ากรกฎาไม่เกิน ท่านที่
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
จำได้ไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้เลย
ค่ะหลวงตา
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเป็นผู้หญิงทั้งสองคนค่ะ
หญิงสอง
ค่ะ
ชายหนึ่ง
ยิงนั่นกุ
ชายก็คือกุมาร
กุมาร
กุมารอ่า สองหญิงหนึ่งชาย ชื่อ
ชื่อน้องฟ้ากับน้องดาวค่ะ
น้องฟ้า
น้องฟ้ากระดาว
ฟ้ากระดาว กุมารชื่ออะไร
กุมารชื่อเพชรค่ะหลวงตา
เพชร
เพชรครับ
โอเคสามคนกินอะไรบ้าง
หลวงตาไม่ถามชื่อก่อนเหรอ
สมชุดเหรอ
อยากได้ชุดก่อน
ชุดนางฟ้าเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ชุดอะไร
ชื่อลิเกค่ะ
ชุดลิเก แพง
รู้เรื่องเปล่าวะ เคย เคยไปหาซื้อมาป่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไปจัดมาชุดลิเกเด็ก ห้าขวบกี่ชุด
ถามค่ะ
ออกมาเล่นกันทั้งทีมเหรอ
ใช่ค่ะ
หากินกัน
อยากฟังไหมคะ
อยากฟัง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนจะเอารายการให้จบก่อน
หลวงตา
กินก่อนเดี๋ยวก่อนกินอะไรบอกมาก๋วยเตี๋ยวก็
ร้อนแทบตายไม่ฟังหน่อยเหรอคะ
เอางี้ กินให้เรียบร้อยก่อน พวกไอ้พวกลิเกเขากินง่ายใช่เปล่า
ค่ะ
ข้าวผัด
ข้าวแกงแกงร้อนค่ะ
ข้าวผัดกะเพรา
ได้ค่ะ
อ่าสามห่อ
เออ มันอย่างคนละอย่างได้ไหมคะ
อ่าคนละอย่างบอกไป
คือข้าวแดงแกงร้อนนะคะ
ข้าวกันเหรอ
ข้าวแดงแกงเหรอ
ข้าวอะไรวะ
ข้าวแดง
เอาอะไรข้าวอะไรอ่ะ
ก็ข้าวแกงนะคะข้าว
ข้าวก็กับ
ข้าวแดงแกง
แดงแกงร้อนกินง่ายน้ำพงน้ำพริก
ข้าวราดแกง
อ๋อข้าวราดแกง
ค่ะ
แล้วก็
กินง่ายนอนง่าย
อ่าดีมากเอาข้าวแกง สามที่ตามนี้ขนมไทย
อืม
ไม่เอาเอาแบบไหน
ที่หลวงตาบอกเซเว่นไง
เอาเซเว่นจัดเซเว่นน้ำหนมเซเว่น
ค่ะ
ตามนี้ ตามด้วย ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ ไปเต่าทั้งสามตัวหอยขมสามโลปลาหมอสักสิบตัวค่ะ
สังฆทาน
สังฆทานได้ค่ะสองชุดก็ได้ค่ะ
สองชุด โอเค
บัดนี้พี่น้อง
ก็
มาฟังนางฟ้าร้องนะจ๊ะ
อ๋อไปซ้อมมาแล้ว
อย่าตะกีกตะควงหัวใจ ว่าน้องดาวนั่นไซก็มาจ้ะ
อ่าพอได้พอได้
เดี๋ยวพี่เพชรผู้ปกป้อง
อย่างแพง
อะไรนะ
จะออกมา
ชุดอย่างแพง
แพงวะ
ร้องเพลงมา
เท่าไหร่วะ
เตรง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 เต
โอ้ย ชุดห้าร้อยเหรอ
ชุดห้าร้อยเป็นชุดผ้าธรรมดา
รง โอ้ท่านผู้ชมไม่สนใจด้วยนำเสนอแบบ
เหรอ อ่า ฟังอยู่ ก็มันไม่ได้ลำนี่มันฟังอยู่
ตา
เต็ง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 อ่ะนั่นแหละ
พอได้ไหมคะ
ได้ได้ได้เลยผ่าน กรรมการทั้งสามให้ผ่าน
ไม่เสียแรงที่ซ้อมมา
ใช้ได้ ไปได้
ได้ไหมคะชุดนะคะ
ได้แต่ชุดแพงเขาบอกว่าไหวเปล่า ไหวไม่ไหวดังๆ
ไหวค่ะ
ชุดธรรมดาเก้าร้อย
โอ้ชุดแพงดีว่ะชุดละสองร้อยมีเปล่าวะ
ไม่มี ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ถ้ายิ่งปักเลื่อมปักอะไรต่างๆเป็นพัน
เอาแบบอ่าลิเกเด็กอะไรไม่รู้
เอาแบบธรรมดาก็ได้ค่ะแต่ไม่ต้องเอาแบบว่า
ธรรมดาก็ได้ ไปดูให้มันถูกที่สุดแล้วกันตามนี้
เพราะว่าเราไม่เป็นไรเราดังเราค่อยใส่เต็มชุด
สาม ใช่ ตามนี้
แต่ว่าต้องให้เหมือนลิเกนะไม่ใช่เอาชุดไทยมานั่งประจบไม่ใช่นะหลวงตา
อ่าชุดลิเกจี
ต้องให้ออกไปเหมือนลิเกมีตรงนี้ด้วย
อ่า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 
ด้วย
ชุดลิเกแบบไม่ต้องปักอะ
เอาไปหาดูแล้วกัน
ปักเรื่องธรรมดา
ปังนิดๆหน่อยๆ
นิดนิดหน่อยไม่ก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสมากมาย
ใช่ต้องขายเสียง
ใช่
วันนี้
พอแล้วไปได้เลย
มาฟังพวกเราร้องสักหน่อย เอาใจท่านผู้ฟัง อย่าหลับไหลไปก่อนนะ เดี๋ยวอีกคราวหน้ามา จะเอาเพลงมาฝากเออ
อ่าจบ
เตรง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 